ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนู เนื้อผัดโหระพาใส่มะเขือกันนะครับ <laughs> ทำยังไงให้จานแตกนะครับ <laughs> ทำยังไงไปดูครับ
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ต้องใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมทุบประมาณ3กลีบนะครับผม พระเอกของเราเลยนะครับผมเนื้อ หั่นชิ้นตามชอบนะครับ ที่ผมทำนี้มันเป็นเนื้อหมักนะครับผม ใครจะหมักสูตรไหนก็ได้นะครับหรือจะไม่หมักก็ได้นะครับ หั่นมาแล้วก็มาผัดแบบนี้ได้เลย เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ เป็นเมนูกับข้าวเช้าอีกหนึ่งเมนูนะครับ ถ้าใครทำตอนเย็นก็ต้องเป็นกับข้าวเย็นนะครับ ถ้าใครไม่กินกับข้าวก็ต้องเป็นกับแกล้มนะครับ <laughs> ใส่พริกแดงกับพริกเขียวนะครับผมหั่นแฉลบตามชอบนะครับ ตามด้วยมะเขือเปราะนะครับผมหั่นชิ้นตามชอบเหมือนกันนะครับผม มะเขือนี่เราก็จะหั่นแล้วเราจะแช่ในน้ำเกลือนะครับผม เพื่อให้ มะเขือของเราไม่ดำนะจ๊ะ จะขาวจั๊วะแบบนี้เลยนะครับ เราจะผัดให้มะเขือของเราสลดเลยนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ อย่างนั้นแหละผัดอย่างนั้นแหละ ค่อยๆผัดไปนะครับ มะเขือวันนี้เราจะใช้ประมาณ 5-6 ลูกนะครับผมเป็นมะเขือเปราะ มะเขือท้องขาวนั่นเองนะครับ ผงปรุงรสนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มรสได้นะครับผม เราปรุงอะไรเราเพิ่มหรือลดได้นะครับ ผัดไปชิมไปได้นะครับ ถ้ามันแห้งไปนะครับก็เติมน้ำได้ตามชอบได้เลยนะครับผม ดู น้ำมันหอยนะครับผมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับผม ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับ ปริมาณตามชอบได้เลยนะนี่เพิ่มความหอมนะครับผมด้วยน้ำปลา เวลาเราบีบแล้วก็จะ รอบๆกระทะนะครับขอบกระทะ มันจะหอมน้ำปลาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะก็ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับผมกับเมนู ผัดมะเขือ ใส่เนื้อ นะฮะนี่หรือ เนื้อผัดโหระพาใส่มะเขือนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ เนี่ยหลังจากที่ผมถ่ายนี่เสร็จใช่ไหมฮะแล้วผมก็วางจานลงเนี่ยกับพื้นนี่แหละ แตกโป๊ะเลยสุดท้ายมาเปลี่ยนจานแบบนี้นะครับ